Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามา นึ่งข้าวไว้ค่ะ นึ่งข้าวไว้จะกินกับลาบหมูค่ะ <laughs> มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดลาบหมูเนาะจ้ะเนาะ แช่ข้าวไว้นี่ละจ้ะนี่ค่ะ ข้าวเนาะเออคือหลายแต่ล่ะ ว่ามันแช่หน่อยๆแหม หลายหลายค่ะกินเบิดบ่น้อนี่ นึ่งข้าว นึ่งข้าวทิ้งไว้จะไปเขาลงไปเก็บผักจักหน่อยค่ะอยู่ในสวนไปเบิ่งว่ามีผักซีบ่ เดี๋ยวไปนึ่ง ทิ้งไว้ค่ะ ไปหนึ่งต่างไฟถ่านนี่ค่ะนี่ค่ะ หมดข่อย พอซ้ำเข่าสูงเนาะจ้ะเนาะไปเก็บผัก ไปหาเก็บผักซีก่อนค่ะว่ามีบ่ เก็บผักซีเก่าในสวนค่ะ เอา ยังมาลอยกินถากยังมาลอยกินอยู่จ้ะถ้าเป็นจากก็นี่นี่สิบ่ได้กินแล้วแหละเก็บเอาไปใส่พอใส่หลาบเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ มีบ่หลายดอกจ้ะ ถ้ากินเบิดเบี้ยนิดหน่อยมัน แต่ซ้ำนี่ล่ะบ่เป็นหยัง บ่ต้องได้ปลูก ต้นหอม ค่ะ กำลังสิแตกดอกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายเบิ่งยามเป็นดอกเนาะจ้ะเนาะตอนนี้กำลังตูมอยู่ค่ะ นี่ค่ะเก็บอันนี้นำ เนาะจ้ะ เพราะว่า <laughs> ซื้อมาสิไปปลูกค่ะ มีสะระแหน่มีใบพาสลีมีหอมเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง งามงามแล้วก็มีเบี้ยบักพริกเบี้ยบักพริกก็แพงแพงพี่น้อง สามบาท สามยูโรค่ะเบี้ยหนึ่งเนาะ แล้วก็ซื้อนี่มาน้ำค่ะโหระพา โหระพาเนาะจ้ะแล้วก็ผักอีตูลาวเด้อพี่น้องเด้อผักอีตูลาวอีหลีค่ะ นี่ค่ะหอมๆคือผักอีตูลาวแต่ว่าก็สิมาเด็ดเด็ดเอาไปกินกับ กับลาบเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เด็ดยอดมันออกค่ะให้มันแตกใหม่ มันเป็นดอกแล้วเดี๋ยวมันสิเฒ่า ขอจะเอาไปลงดินลงกระถางนะจ๊ะเนาะ เด็ดเอาให้เขาแตกใหม่ค่ะบ่เป็นหยังดอก บ่ตาย เอาไปกิน แล้วก็สิเอา ผักอีตูไทยงามงามค่ะ บ่ สิเอาคือกันค่ะเห็นบ่ นี่ค่ะ เด็ดยอดมันค่ะ ให้มันแตกไหม เดี๋ยวมาลงกระถาง เอาไปกินก่อน ฝนก็สิมาค่ะพี่น้องจ๋า มืดมาเบิดแล้ว นี่ค่ะ บ่ได้ เดี๋ยวเด็ดเอาสะระแหน่จักหน่อยค่ะ นี่ก็จะไปลงมันปลูกง่ายอยู่ค่ะสะระแหน่ว่าเป็นหยังนี่ค่ะ เห็นบ่ผักซีค่ะ เดี๋ยวข่อยสิเอาไปล้างนะจ๊ะเนาะ ฝนมาแล้ว ฝนตกห้ามข่อยแท้ๆนี่จ้ะเห็นบ่ ตกมาแล้วค่ะทางนั้น เริ่มรินปล่อยๆแล้วอยู่บ้านข่อยนี่ค่ะ เดี๋ยวก็เข้าบ้านไปเฮ็ดลาบหมูค่ะ ลาบหมูมื้อนี้จ้ะ หอมนะจ๊ะเนาะ หอม กระเทียมค่ะ หอมแช่น้ำไว้นี่นะจ๊ะเนาะ ผักที่เราสิกินนะจ๊ะเนาะ หัวละดิด นาวค่ะ ข้าวเฮาก็สุกแล้ว ใส่ข้าวใส่กล่องไว้ก่อนค่ะ <laughs> กินคนเดียว กินเบิดกล่องนี่ก็ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดนา <laughs> กินเบิดกล่องนี่ก็เลี้ยงบ่ไหวแล้วค่ะ โอ้ย ได้ข้าวน้อยกล่องหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> กล่องข้าวน้อยขาเมียเด้อจ้ะเด้อ ประเทศนี้ <laughs> เอาไว้จะกินกับ ลาบค่ะ กินได้สามมื้อบ่ละข่อยพุ่นน่ะ <laughs> นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้ว ลาบหมู ลาบหมูยายขาว <laughs> เอ้ย เราไป ใครหิวก็เชิญทางนี้นะจ้ะเด้อ ลาบหมูแซ่บๆ ค่ะ ไปหาคนอื่นดีกว่า มาคนดีไม่น่า หมูก็สุกแล้วนะจ๊ะเนาะ หลังจากที่หมูสุกแล้วก็ใส่ หนังหมูไว้เลยค่ะ ใส่หนังหมูลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ เป็นหนังหมูแช่แข็งแล้วค่ะ ต้มแล้วก็เลยแช่แข็งไว้ค่ะ มาใส่ ใส่อีกค่ะ มักหลายก็เออใส่ไปโลด <laughs> จงไว้ก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังกินลาบหนังหมู <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ใส่หลายๆนี่แหละหนังหมูอื้อยุบแล้วก็บ่หลายดอก แซ่บแต่บ่ทันได้ปรุงพู้น <laughs> โอ้ยคักขนาด สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หนังหมูหยังเราก็สุกเดี๋ยวเราสิไปหั่นเครื่องเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิผสมเครื่องกันเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาหั่นเครื่องเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีหยังแหน่ต้นหอมผักชีสะระแหน่เนาะจ้ะ ผักชี ผักชีสะระแหน่หอมค่ะ ใส่หอมกระเทียมค่ะอย่างนี้เราใส่ หั่นเลยค่ะ อืม มะนาว เอาเอื้อย บีบมะนาวกันมาไล่แตกจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบด้วยจ้ะเด้อ มักสมมักเค็มมักหวานก็ใส่ไปเลยจ้ะ อืม เป็นตาสมบ่ของข่อย อึ๊บ ทั้งบีบน้ำลายทั้งน้ำลายทั้งทั้งบีบบักนาวทั้งน้ำลายแตกค่ะอืม เรียบร้อยบักนาวปลา อืมจำนี่ก่อน ผงวิเศษผงแซ่บผงนัวด้วยจ้ะเด้อใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่นิดหน่อย อือ ใส่หลายหลายใส่ซ้ำนี่ละ <laughs> เดี๋ยวมันสิ พริกป่นจ้ะพริกป่น เอ่อบ่ใส่เผ็ดหลาย เดี๋ยวสินั่น อือ จ้ะเนาะ คนคนเด้อจ้ะเด้อ อันข้าวคั่วทันใส่ค่ะเพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเข้ากันเลยค่ะ ชิมรส อื้อหือเรียบร้อย ตามด้วยนี่ค่ะผักเนาะจ้ะเนาะ ผักที่เราหั่นไว้ อืมอืม โอ้ยพริกน้อยเดียวก็คือเผ็ดแท้ ตามด้วย ข้าวคั่วเด้อจ้ะเด้อ นี่ ข้าวคั่วเนาะมักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายล่ะค่ะ อืมข้าวคั่วมาแต่เมืองไทยค่ะ บ่ได้คั่ว ใส่ซองฟรีซไว้เอามาหลายๆแบ่งใส่ซองฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ ซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอื้อย อืม อืมแซ่บแซ่บ แซ่บจ้าแซ่บหลาย นี่ค่ะ ผู้ใดมักลูกโดดก็ใส่ลูกโดดเด้อจ้ะเด้อบ่ใส่พริกป่นหลายค่ะบ่สิไปจัดใส่จานเนาะจ้ะเนาะ ตาแซ่บหลาย สงสัยเบิดข้าวเบิดกล่องแท้ๆเลยค่ะ โรยหน้าด้วยสะระแหน่สักนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ ลาบหมูเด้อจ้ะเด้อเรียบร้อยแล้วลาบ ลาบหมูจานพิเศษของเรานี่จ้ะเนาะ กินกับข้าวเหนียว นี่ค่ะ สีสันอาจไม่จัดจ้านนะจ๊ะเด้อแต่ว่าเผ็ดค่ะนี่ค่ะ ผักเครื่องเคียงเราเนาะจ้ะเนาะ กล่องบักใหญ่เลยค่ะ ว่ามันสิหนึ่งบ่หลาย นี่ค่ะ อ่า ลาบหมู ถ้าจังใดคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องน้อยๆไว้นำเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง KC พาเฮ็ดพาเบิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายจ้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองตลอดไปสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าเนาะขอบคุณค่ะ